สวัสดีครับผมเทพช้างเรามาเปิดตู้โบลี่กันต่อ ผมขอเช็ค โอเคเรียบร้อย ไปเลยโบแรกเอ้ยโบแรกไปเลยโลแรก มาสักทีเหอะอันนี้จะเป็นเพชรก้อนสุดท้ายนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ที่ผมอัดแต่วันที่29กันยา แล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วผมคงไม่รู้นะผมจะได้มาเปิดมันหรือเปล่าแต่คิดว่าคงจะไม่ละ วันนี้มันต้องมา ไปเลย แล้วกว่าคลิปนี้จะลงนะนู่นอ่ะ15 ตุลา อันนี้วันนี้เดือนนี้กันยาอยู่เลย ไปเลยชิวๆอะไรอ่ะ เพิ่งฟู ปันคิด ปัน GT นี่กูจะได้ปันทุกรูปร่างเลยวะเนี่ย ผมว่า โลแรกน่าจะไม่มีอะไรนะ โอ้ไม่มาอีกแล้วโบลี่อยากได้ ได้โปรด เจงชิป3ตัวนี้ ไปกันต่อดีกว่า1 2 3 4 5 6ขอร้อง โบลี่ โอ้โห เกลืออีกแล้ว นาวฟิวชั่นเนี่ย ก็มีโอกาส มันเป็นฟีเจอร์เนี่ยนี่ ก็มีโอกาสหน้าตู้ใครสักคน ถ้าเป็นโบลี่ก็จะดี ถ้าไม่ใช่ก็จะเศร้าหน่อย มาลุ้นกัน โอ้ ยังไม่มีใครออกมาเลย ขอร้องใครอ่ะ อุ้ย จิ้งเหลนเฮ้ยตัวอะไรโอ้ยตัวนี้ โอ้ย ปวดทางอีกแล้ว ตัวนี้อะไรอะซามาสุ ขอดูซิมันคืออะไร โอ้โห เอ๊ะเหมือนเราจะมีตัวเดียวโอเคได้ปลดทางแล้วก็ได้หลบที่มากขึ้น นี่ก็มี3ตัวแหละเดี๋ยวปั้นนะสักวันหนึ่ง โอเคไปกันต่อ มาแล้วมั้งสุดท้ายเนี่ยไม่มีตังค์ไม่มีเพชรเปิดเนี่ย เฮ้ย บีต้ามาตัวเดียว ไม่ฟิลด้วย แต่น่าจะมีฟีเจอร์สักตัวนะ ให้แอนิเมชันตรงนี้นะผมได้2อันตลอดเลยผมไม่เคยได้มากกว่านี้เลย อันนี้จะได้หน้าตู้ตัวหนึ่งแหละ แต่ไม่รู้ตัวอะไร แต่ดันไม่ฟิลนี่ดิ โอ้ยเงียบกริบเลยวะ โกลเด้นฟรีเซอร์ นี่นะที่กูได้ โกคูเฮ้ยมีฟรีเซอร์อยู่ข้างหลังเลย ไอ้ไรได้ไร โคตรกากเลย นี่เคยมีแล้วปั้นถึงตรงนี้แล้วด้วย เราจะดีจริง เอาไปปลดทาง ไอเนี่ย นี่มี2ตัว ไปทุกคนรอบฟรี หมดแล้วเพชรหมดแล้วไม่เหลือละ อุ้ย อุ้ยมีลุ้นมีลุ้นอันนี้มีลุ้น ซาตานขี่บู เชี่ยสุดท้ายแบบว่า เม็ดสุดท้ายเลยอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ย ผมว่าได้แล้วอะ เอาแต่เมื่อกี้มันแค่3แอนิเมชัน มีโอกาสสูงมากขี่บูมาอย่างงี้ ผมว่าได้แล้วผมว่าได้แล้ว คงไม่ใช่มึงหรอกมั้งไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย เฮ้ยคูลเลอร์โหอะไรวะ ไม่ทราบมาแล้ว โอ้เอ้ยเศร้าอ่ะ ใครอีกอะโอ้ โอ้นึกว่าได้แล้ว นึกว่าได้แล้ว คูลเลอร์มาอีกแล้วคูลเลอร์มี2ตัวแล้ว คูลเลอร์ โอ้ย คูลเลอร์นี่ลุงยัง โอ้ อะไรวะ ยังไม่ลุงนะ2ตัวก็บดเป็น3ทาง เศร้าอ่ะ ไม่ได้อีกแล้วอ่ะทุกคน โอเคไปหาตัวผ่านบูกันสักตัววันนี้ผมจะต้องผ่านด่านนี้ซึ่งตัวละครผมจะมาดูว่าผมขาดตัวอะไรบ้าง แล้วผมก็จะดูว่ามันต้องการอะไร ฮูไซย่า ในนี้คือทุกตัวหรือยังที่เป็น ผมดูแบบ เหมือนจะใช่แล้วนะ เพราะมันเป็น ไฟขึ้น ใช่ไหม เหมือนจะใช่ ถ้าครบแล้วก็เล่นได้แล้วดิทั้งนี้ เฮ้ยตัวนี้ว่าสีเหลืองผมอยากได้ตัวนี้มากกว่า ผมกำลังคิดอยู่อีกตัวหนึ่งจะใส่ใครเข้าไปดี อาจจะเป็นตัวนี้ เพราะจริงๆแล้วผมอยากใส่ตัวนี้แต่มันยังไม่140ไอตัวนี้ผมก็อยากใส่แต่ใส่ไม่ได้ ตัวนี้ก็ได้ เอาลองทีมนี้ดูนะว่าไหวไหมตัวนี้มันน่าจะอัพต่อไม่ได้แล้วปะใช่เอาไปเปลี่ยนลูกแก้วด้วย และ leader ก็ดีด้วย เดี๋ยวบวก170ส่วนตัวสำรอง ส่วนตัวเพื่อนนะผมอยากได้อันนี้ โอเคจะลองทีมนี้ดูนะว่าเราจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็เสีย25มานาฟรีๆถ้าไหวก็ฟาร์ม จะกลายเป็นบูสีเหลือง มันแพ้ทางสีแดงชนะสีม่วง ดู defense ให้ไอ้นี่แทง แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว2 3โอเค จริงๆเรียงแบบนี้ได้ สีเขียวอ่ะ สีเขียวไม่มีเลยวะ โอ้ตัวเปลี่ยนลูกแก้วไม่มาด้วย แบบนี้ก็ได้ ตัวนี้สีเขียว ได้ ไอเนี่ยเราจะพอหรือเปล่า ไม่พอ โคตรซวยเลยขาดอีกเม็ดหนึ่ง ลองดู ดูซิจะผ่านไหม อุ้ยหลบดีจัง ใส่หลบมาปะเนี่ย โดนตีไป4ทีหลบไป3 4,400,000ตัวนี้จริงๆผมก็อยากได้นะผมเล่นมากลับมาเล่นไม่ทัน ตู้มันหายไปแล้ว โอ้ไม่เข้าเลย เบาหว่องเลย ใครคือตัว damage วะ หรือมันต้องไปเรื่อยๆแบบนี้ อาจจะปกติ จริงๆผมอยากลองเล่นทีมโบลี่นะทีมโบลี่น่าจะเดือด2,700,000อาจจะเพราะ link skill เราไม่ดีพอนะผมว่า เราต้องตีอย่างนี้อะตอดไปเรื่อยๆอะ โอ้ตอดไม่น่าไหวโดนตีทีละแสน ไม่ก็ไหวไหมเนี่ย พลังป้องกัน สวยละ ผมว่าไม่น่าผ่าน ไอ้นี่ไม่ได้อติก็ ได้ โอ้ my god ไม่ไหวอันเนี้ย ต้องไปหาทีมอื่นมาลองดูละ ไม่ไหวจริงด้วย ผมจะลองทีมนี้แล้วกัน ผมไม่มีตัว ใช้โบลี่ม่วงมาช่วย ลองดูนะ ทีมนี้ว่าจะเป็นยังไง
さあ、
ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวไปหา
行きましょう。
ปั้นอะไรสักอย่างตัวหนึ่งแล้วกันเราจะพักมันไว้ก่อน มาดูกันว่าเราจะเป็นยังไง500,000โอ้มันไม่ติดไอ้นั่นด้วยเนี่ย โอ้ my god ลูกแก้วกากด้วย โอ้ my god 270,000รีดีเฟนเยอะจัง แบบนี้อ่ะแล้วเราก็ค่อย ดูว่าสีม่วงจะมากี่เม็ด นั่น สีม่วงไม่มาสักเม็ด เชี่ยเอ้ย โคตรกวกเลย โอ้ยสวยละ ยังไม่ได้อะไรเลยแล้วเนี่ยกากมาก น่าจะไม่ผ่าน รอดู อาจจะมีอะไรวิปโยคเกิดขึ้น เอาโกคูตัวนี้มาดีจริงเหรอ ยังไงก็ไม่ผ่านว่ะแต่ผมได้ความรู้มา นิดนึงแล้วว่าตัวไหนควรจะเล่น ผมขอไปศึกษาต่อ ผมต้องปั้นสักตัวหนึ่ง มันไม่มีอ่ะผมไม่มีตัวพวกนี้อ่ะมันจะมี ไอโกคูตัวเนี้ยซึ่งผมต้องเอาไปทำให้มันเป็นเวล140แล้วเราก็ทำโกคูแล้วกันนะ แล้วก็มีไอ้ลุงคนนี้ที่ดีคนหนึ่ง โอเคแต่โบลี่เขียวแม่งโดนตียับเลย ผมไปดูโกคูแบบ อยู่ไหนวะ ต้องทำมันเป็นเวล140อะ ผมเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งแล้ว ใกล้ได้จะเหมือนด่านมันไม่ผ่านหรืออะไรวะหรือผมไม่ได้เล่นต่อผมดูแบบ เอาผมตัดสินใจแล้วผมจะปั้นตัวนี้ ลุยกันเลยถ้าไปเล่นด่านนี้11รอบ ก็ต้องไปเก็บในเหรียญนี้เดี๋ยวไปเก็บ โอเค ปั้นตัวนี้ละกัน ต้องใช้ปูแหละเพราะว่ามันไม่น่าจะไม่มีให้ฟาร์ม
よし。
ต้องปั้นไปเรื่อยๆแล้ว ให้มันมั่วตัว ไม่ผ่านแบบของแท้
気が高まる。溢れる。
ไป ปู่เราเสียไปอีก9ตัว
よし。
ที่เราดองไว้11รอบ stage 3อีกแล้ว อันเดียวกันปะวะ เฮ้ยถ้าอันเดียวกันนี่ ฟาร์มกันเปื่อยกันนี่ อันเดิมปะนี่นี่ สวยละ stage 3 stage อ๋ออันนั้นมัน stage 4เกือบไปกู stage 3ได้อยู่ ใช้ เนื้อนี้กันเนื้อจะหมดแล้วทุกคน ใช้สิ้นเปลืองไปหน่อย ไป auto หรือจะดู auto แล้วกัน ครบแล้วนะครับทั้งหมด 77 ชิ้นที่เราฟาร์มไปรวดเดียว เอาเวกัน กว่าจะครบ ช่วงนี้เศร้ามากเปิดไม่ได้อะไรเลยหลายเพชรมาก จะร้องไห้ เปิดยากเหลือเกิน ต้องมาฟาร์มตัวไปผ่านเอาเนี่ย
気が高まる。
เพราะมันไม่มีไง
溢れる。
มันไม่มีตัวไปผ่าน
よし。
อันนี้เดี๋ยวไปฟาร์ม30 EP 30 ด่าน เท่ากับเราเล่นตู้นี้จบเราก็จะได้มาอีก30 หิน ใช้ทีม Battle of Fate มีหรือเปล่า ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนเดี๋ยวผมเลิกแล้วนะเปิดขนาดนี้แล้วไม่ได้ โอเคมาจัดทีมกันตัวนี้เป็นลีดได้นะของ Battle of Fate แต่ผมไม่รู้ว่า เป็นตัวพระเอกแล้วกันเนาะ ง่ายดิ ตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนลูกแก้วให้เพื่อน ในทีมพระเอกก็จะเพิ่ม ATK เข้าไปอีก ตัวนี้หรือตัวนี้ดิ ตัวนี้มันมีอัพอะไรปะคือกดผิด มีเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนะ ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกัน ผมคิดไม่ออกว่ะระหว่างตัวนี้ ตันยัง ตันแล้ว ไม่น่า125ป่ะน่าจะยังไม่สุด เอาตัวนี้กัน บอสสีอะไรก็ไม่รู้ ลองดู30 รอบ ว่า ผมจะฟาร์มชิวๆแล้วก็มาตัดจบให้อีกทีตอนเล่นเสร็จแล้วกันนะครับ30 chapter
さあ、行きましょう。
เล่นให้ดูรอบหนึ่ง บอสเป็นสีน้ำเงิน โอ้โหแล้วทีมเราแดงแจ๋ ก็ต้องเอาสีเขียวเข้ามาแต่ผมเป็นเลือกกับเอาสีเขียวก็มีนั่นไงตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกผมชอบ เอามาแทนโกคูลิงเลย สบาย น่าจะทีเดียวแตกเวลหนึ่ง ไม่ตายวะ เวลหนึ่งปลอม ไม่ตายจริง อึดถึกทน ถึกจังวะ เดี๋ยวต้องเอาสีฟ้าเข้ามาแทนละ ใน สายนี้สีฟ้า จริงก็น่าใช้ทีมไปนี่เหมือนกันนะ เอ้ยผู้ผิดสีเขียว สีเขียวเสียดายไม่มีหลายตัวเลย จริงๆมันมีตัวดีๆเพียบ สีเขียวเนี่ยสีเขียวไอ้ Battle of Fate เปลี่ยน สีเขียว ตัวนี้ไปเล่นได้ไหม อยากเอาตัวนี้ไปเล่นบ้างเลย ขอดูหน่อย เล่นกับทางได้เนี่ย ลองดู เอาไปแทนไอ้นี่ ทางสีเหลืองเอาไปแล้วโกคูตัวนี้ มีสีเขียวปะล่ะ เอ้เอาโกคูตัวนี้ไปละ ลองดู ว่ามันจะง่ายขึ้นไหม เปลี่ยนอันนี้เป็นสีเขียวแล้วกัน ไม่เลย
さあ
น่าจะง่ายขึ้นเยอะ
行きましょう。
รอดู เลเวล2ผมให้มันเรียกอัตโนมัติไปเลย ละครเราอุ้ยโหตรงกลางร้านได้เลยอ่ะ เวอร์เจอร์2.5 ล้าน ทำไมมันต้องกุ๊กกิ๊กคอตอนบินเมื่อกี้ด้วยวะ17 ล้าน ของแท้ถ้าอยู่ถูกทีมนี่มันคือของแท้ โอเค เดี๋ยว EP ที่เอ้ยไม่ใช่ EP ที่เหลือ chapter ที่เหลือด่านที่เหลือเดี๋ยวผม skip เลย เรามาเปิดโบลี่อีกสักรอบดีกว่าเพราะเรามี50เมตรพอดี เผื่อจังหวะนี้มันจะมา ไป เปิดแบบไม่รอช้า อุ้ย ฟีเจอร์ ตอนนี้มีโอกาสได้ หลายเปอร์เซ็นต์ อุ้ย อุ้ย มีโอกาสแบบมากๆเลย อุ้ย50 เมตรเนี่ยเหรอ เปิดทีเพอเหรอ เปิดทีเพอจะมาหรือเปล่านะ ขอร้องเถอะ ไม่น่าตัวนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ฟีเจอร์ ตื่นเต้นเหรอ ผมโดนหลอกมาหลายรอบละ ใช่ปะ โอ้โห เฮ้ย เกาคิ้วเลยกู อดได้อีกแล้ววะ โหเศร้าวะ อุตส่าห์แบบว่าเป็นแอนิเมชันแบบ เหนื่อยวะ เศร้าจัด ฟาร์มกันต่อไปทำมันได้เสร็จ แล้วเราก็เล่นมาถึงด่านที่30ไปที่เรียบร้อยแล้วไปรอบนี้เราจะเล่นเองแต่ที่เรา auto มาอย่างยาวนานนะครับ
さあ、行きましょう。
โอเคไปลุยกันผมจะให้ดูด้วยทีมที่ผมใช้คืออะไร ก็เห็นไปแล้วเนี่ยจริง คือตัวเหลืองเนี่ยมันดีมากเลยนะ202,000แล้วก็ควรใช้ ไอ้เขียวตีแหละ เราอยากได้ไอ้ฟ้ามาเป็นตัวแทง ตัวฟ้าตัวแทงเพราะว่าพลังมันเท่ากัน เสียดายลูกแก้วอ่ะ อย่างงี้ เอาเนี่ย สีเขียวเด้งขึ้นมา จริงๆผมก็สามารถออโต้ด่านนี้ผ่านได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมากดให้ดูรอบนึง เพราะมันคือเวล30 3,200,000 เดี๋ยวบอสตายยากนะเลือดเยอะเหมือนกัน 5,900,000 อ่ะ โอ้โห แล้วเบิ้ลด้วย แรงโพส แล้วเบิ้ลยับ เบิ้ลไม่หยุด ตัวนี้จะเข้าเยอะ นิดเดียวเองเว้ย แต่เธอหน้าน่าจะตายแล้ว นี่แทงเหรอเนี่ย แทงเข้าไปเป็นแสน 390,000 430,000 390,000ยังไงนะ โอเค เราจะสละสีเหลือง เอาต้น ไม่เสียดายจัง ได้เยอะกัน โอ้โห เสียดายสีเหลืองว่ะ แต่ก็จบละช่างมัน เราจะได้อัพ เต็มสูบ ต่อไปเวลาผมปั้นตัวผมอาจจะทำแบบนี้ เล่นให้มันสุดไปเลย เพราะว่าปกติอื่นๆที่ผมปั้นมาผมก็ไปทำให้มันสุดเองหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิป เพราะไม่งั้นมันนานนะแต่เดี๋ยวนี้เราหยุดคลิปแล้วเราสบายแล้ว แรงจากของเพื่อน น่าจะปลดหลายทาง เรียบร้อย โอเค ได้ปู่มาอัพ skill ด้วยนะ ถือว่าดี เรียบร้อยครับ เป็นทั้งหมด30เพชรไม่พอแต่ถ้าวันไหนผมมาอัดอะไรเพิ่มถ้ามาครบ50เดี๋ยวผมเปิดสักทีหนึ่งแล้วกันนะ เพราะมันเหลืออีก2ทีจะฟรีหนึ่งไงผมว่าผมจะเก็บไว้ครบแหละเพื่อมาเปิด2ครั้งนี้ ถ้ากับเราจะได้เปิดอีกอยู่ดี ได้ไปอีก3 40เปิดไป4อัน อัพกันเถอะครับ ถึงเวลาที่ท่านลอยคอ อยู่ใส ใช้เงินเยอะด้วยนะดูดิ เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือเงินที่เรามีอ่ะอันนี้คือที่ใช้อ่ะ30 ล้านเรามีเท่าไหร่730ชิง ผมก็ปั้นไปก่อนนะผมไม่รู้ว่าเอาไปใช้ด่านอะไร
すげえ気だな。
เราต้องปั้นทุกตัว
オラワクワクしてきたぞ。
ถือว่าเป็นการสะสมไปในตัว ใช้ปูไปเลย
よし。
เรียบร้อย ไฮเดนเราน่าจะปลดไปแล้วหรือเปล่า ยังเหรอ ตัวไหนวะ140หาไม่เจอนะ140ยังเนี่ย 55% ด่านที่ผมอยากเอามันไปใช้อ่ะผมลองจัดทีมดูจริงตัวมันน่าจะยังไม่ครบนะ ตัวนี้เป็นลีดแล้วกัน แล้วก็แม้ตัวผมไม่ค่อยมีอะไรเลย เอาใส่ซ้ำไม่ได้ด้วย มันก็ใส่มั่วๆไปก่อนแล้วกันไปลองเล่นดู ไม่มีตัวจริง หมด ไปลองเอาเป็น X Team เฉยๆสิเผื่อมีใครจะมาแทน X Team โอเคลองทีมนี้เล่นดูนะ ไปจริงๆมันเวลหนึ่งยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว แต่อยากไปลองเล่นดู270,000เลยนะ link skill ได้อะไรบ้าง3อย่าง อันนี้เราก็ต้อง ตัวนี้ไม่มีมันก็มีหลายๆตัวต้องแบบ combo กัน ก็ยากอยู่นะที่จะให้แบบว่าครบอ่ะ โอเคลองดูสีฟ้าไม่มีเลย ปลาลูกแก้ว ไอ้ก็น่าจะตายแหละ 401,000นี่ขนาด link skill เวลหนึ่งอยู่เลยนะยังไม่ได้ปักฟาร์มนะ2.6 ล้านแล้วนะ แต่ดูเข้าบอสน้อยจุง อันนี้คือ LR ที่เรามี คิดที่เข้าง่ายเว้ย เราใส่คีตั้งต้นเยอะ340,000ของเพื่อนด้วยเนี่ยนี่ เต็มแม็ก680,000ของเพื่อนยังไงก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้ว ทีเดียวจอด โอเคประมาณนี้แล้วกันตัวนี้ ก็ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ต้องไปทำนู่นนี่นั่นอีกเยอะ ขอดูรูปร่างหน้าตาหน่อยซิทำตั้งนาน นี่140ผมจำหน้ามันไม่ได้เนี่ยโอเคเจอละอยู่บนๆเลย เปลี่ยนร่างได้ด้วย3ร่าง ร่าง2ร่าง3เหมือนตัว LR เลยฮะ ร่าง2ดูเทศ โอเค EP นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วไปครับ